สวัสดีครับ วันนี้ เป็นเคสเบาๆครับ ออกรับผู้ป่วย เบื้องต้นแจ้ง ปวดขาปวดเอวครับ ลุกไม่ขึ้น นี่ก็พอคลอแต่งแต่งแต่งตัวรัดกุมครับ ก่อนออกรับเหตุ ครับผม เดี๋ยวไปถึงบ้านผู้ป่วยเดี๋ยวจะ เจอกันอีกทีหนึ่งครับ ครับการจราจรช่วงเช้าก็จะหนาแน่นนิดนึงครับ
ตลาดบ้านเรารถเยอะนะครับ
ตลาดบ้านเรารถเยอะ ก็ มัน ต้องผ่านนะครับทำไงได้ต้องผ่านเส้นนี้ รถก็เยอะ ต้องค่อยๆไปครับ ปลอดภัยไว้ก่อน อยู่บนรถออกรับคนไข้ครับ มันจะมีเครื่องเครื่องนี้ด้วยนะครับ เครื่อง เครื่องสแกนใบขับขี่ครับ ถ้าเกิดเรา ขับรถไปโดยไม่สแกนมันจะร้องเตือน โอ้
อืมยายจ๋า
ขับรถต้องมองกระจกด้วยนะครับ มองกระจกหลังด้วย อันตรายครับ ขอบคุณครับที่หลบให้
อันนี้มันที่ใคร
ที่พ่อใหญ่อะไรวะพ่อใหญ่
ครับนี่คือ สภาพถนนนะครับ <laughs> ออกรับผู้ป่วย นี่คืออุปสรรคอีก อีกอย่างหนึ่งครับที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในการออกรับผู้ป่วยนี่ ที่ทำให้เกิดความล่าช้า ครับ ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อครับ คือขับเร็วไม่ได้ครับ ต้องค่อยๆไป
คุณเอาดินมาลงทำไม
ก็
ต้นไม้
ฝากหน่วยงาน
คือ
หน่วยงานเกี่ยวข้องดูแลด้วยนะครับ เพื่อความสะดวกสบายของพี่น้องประชาชน แล้วก็ได้เข้าถึงการรับบริการอย่างรวดเร็ว คือบางทีคนรออยู่บ้านก็ ห้านาทีก็นานครับ แต่คนไปนี่ก็รีบรีบเหมือนกัน แต่ก็ เต็มที่ได้ได้เท่านี้ครับ มันเร็วกว่านี้ไม่ได้ เพราะ
ตามสภาพ
<laughs> ตามตามสภาพถนน ครับผม ก็เขตนี้ก็ ไม่แน่ใจว่าเป็นถนนเขตของหน่วยงานไหน ครับผม ก็ไม่ขอระบุแล้วกันนะครับ ว่าว่าเป็นสถานที่ตรงไหน
ไปแล้ว
ครับผม แต่ก็น่าจะพัฒนาขึ้นกว่านี้สักนิดนึงนะครับ เพราะว่า ความสะดวกของพี่น้องประชาชนครับไม่ได้ ผลประโยชน์ไม่ได้อยู่กับใครครับ อยู่กับพี่น้อง ปกติก็อย่างบ้านที่จะไปรับคนไข้ก็ถ้าถนนดีๆก็ไม่เกินสิบห้านาทีถึง อย่างช้า แต่นี่ก็น่าจะประมาณยี่สิบเนาะ
ยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่าๆครับยี่สิบนาทีกว่า ทุกนาทีมีค่าเสมอครับ สำหรับคนไข้ ครับผมฝากหน่วยงานดูแลด้วยนะครับ
คนนั้นก็เอารถมาเกียรซะเนาะ
ผ่านไปแล้ว
แล้วเนาะครับ
สองกิโลครับยังเหมือนเดิมอยู่ถนน
เอารถมาเกียรใหม่ไปมันเป็นลูกลังก็ยังดีดิ
อ่า ครับสองกิโลแล้ว
แบบหน้าบ้านพี่น่ะมันเขามา
เดิมครับ อย่าว่าแต่รถเก๋งรถกระบะเลยครับรถ รถอะไรมาวิ่งก็ไม่เหลือแล้วครับรุ่นนี้ <laughs> ช่วงล่าง ผ่านไปแล้วสองกิโลสามกิโลแล้วครับ จะเข้า เขตอบตอีกหนึ่งอบตนะครับดูดูความแตกต่าง ครับผม ครับผม ยินดีต้อนรับ มองไม่เห็นครับอ้าวขึ้นสู่ทางดีแล้วครับผม อันนี้เป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะครับใกล้เคียงกันครับ มีการพัฒนาขึ้นมาแต่ก่อนก็เหมือนกันนะแต่ เริ่มพัฒนามาได้สองสามปีแล้ว
มียาย
ตอนนี้มาถึง
พึกไอ้บ้านมียายอะไรนะบ้านพยามาศเลย
ตอนนี้มาถึงบ้านผู้ป่วยแล้วครับเดี๋ยวมาดูสักหน่อยผู้ป่วยเป็นอะไร
ใช่ใช่ในหน่วย ต้นมันไปตัดไม้ใหม่เลยพี่
โอ้โห ดูช่างไฟ
จุ้ยกินมาจับเจี๊ยบถึงนี่ถึง
ดูช่างไฟเขาคิดยังไง
โอ้ จุ้ย
ครับผม
มีมาเจ็บเลยไก่เด้อ
ตอนนี้เรามารับคนไทยเนี่ย
ครับ
รับจีพีเอสมาเลยเห็นบ่
ดู ดูช่างไฟครับ
โอ้ยทำ
บ่บ่บ่แม่นบ่แม่นว่ารับช่างไฟเด้อเนาะ <laughs> ดูช่างไฟเก็บบิลเข้าไป
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อจะรับจีพีเอสมาเห็นบ่
ครับ
ไปเลย
อ่ายาวไป ถอยไปครับถอยไป ตรงไปตรงไป อีกไปอีก คนเฒ่าครับ อ่ะดูหน่อยคนป่วยเป็นอะไร
แม่ผู้หญิงยกไม่ไหว
แกเดินไหวไหม ไม่ไหวเนาะ
เดินไม่ได้เลย
<laughs>
ก็ไปหาหมอทุกนัดนั่นแหละ
แกเป็นอะไร
แต่ยิ่งแปะไปยิ่งแต่แย่ใหญ่เลยคน
แกเป็นอะไรวะเนี่ย
แกปวดเราแกเดินไม่ได้
ไหนดูอ๋อ
หายได้ มดแรง มดเลง
อ๋อ โอเคครับ โอเค
ที่เป็นติดเตียงแล้วคุณหมอเอ้ย
เดี๋ยว
จากคนเดินได้กับที่เดินไม่ได้
ยายไล่มาเองเด้อ
จ้า
มามากัดไหมเนี่ย
เสือ
ยายไล่
<laughs>
หนีตุตะหนี
ให้นะครับไล่ให้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหมอเอานี่นั่นมาให้เลยวะ หนี
เป็นไงลูก
เดี๋ยว เดี๋ยววัดความดันให้ลุง
นี่วัดความดันนะ
เอานั่งนี่นั่งนี่
เดี๋ยววัดวัดความดันดูก่อน
เป็นยังไงเด้อมีอาการยังไง
ปวดขา
ปวดขาล่มไหม ทำไงคือปวดปวดทุกวันเลย
เป็นเดือนละจ้ะ
ไปหาหมอสักทียัง
ไปสองสามรอบละ ก็ไปก็ไปทำไอ้นั่นแหละบำบัด บำบัดมาก็จริงแต่ไปใหญ่
ปวดตรงนี้เนาะ ขาเดียวใช่ไหม